หลวงพ่อสามเสน พระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อสามเสนเป็นพระพุทธรูปปางลีลาอยู่ในพระอิริยาบถ ยกส้นพระบาทขวาสูงขึ้นจากพื้นปลายพระบาทยังจรดกับพื้น อยู่ในท่าจะก้าวเพื่อส่งพระดำเนินพระหัตถ์ขวาอยู่ในท่าไขว่ พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระตั้งฝ่าพระหัตถ์ป้องไปเบื้องหน้า เป็นกิริยาเดิน หลวงพ่อสามเสนเป็นพระพิมพ์ปางลีลาที่ยกบ่าข้างหนึ่ง คล้ายไข่เย่นเพราะขุดพบที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นแห่งแรก จึงเรียกว่าพระกำแพงไคเย่นมีขนาดสูงประมาณ1 ศอก เรียกว่าพระกำแพงศอก ปางลีลานี้หรือเราจะเรียกว่าปางก้าวหน้าก็ได้ตามพุทธลักษณะ คือก้าวไปข้างหน้า ขอขอบคุณข้อมูลฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย